มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเตรียมรับมือ สำหรับสภาพอากาศของประเทศไทยในช่วงนี้นะคะ จะเกิดฝนฟ้าคะนองหลายจังหวัดทั่วประเทศ ส่งให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะทางภาคใต้ที่จะเกิดฝนตกหนักหลายพื้นที่ค่ะ แล้วก็เกิดวิกฤตน้ำท่วมฉับพลันนะคะ โดยวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากนะคะ และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย ทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่างเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะคะ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนผ่านภาคใต้ตอนล่างลงสู่ทะเลอันดามันค่ะ ในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่เข้าพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะคะ จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ สามถึงสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนนะคะ ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน อุณหภูมินะคะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ โดยมีฝนตกบางแห่งนะคะ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และเกษตรกรนะคะ ควรเตรียมการป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะคะ โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน และจังหวัดตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูนะคะ อากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางอากาศเย็นตอนเช้า อุณหภูมิลดลงเล็กน้อย โดยมีฝนตกเล็กน้อยนะคะ บางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิลดลงเล็กน้อย โดยจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิลดลงเล็กน้อย โดยจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุเพื่อเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ